เอาไอติมสีอะไรคะ
เอาเอาสีชมพู
เอาสี pink เอาสี pink เอาเงินมาค่ะจริง อ่ามันฟินจังเลย
เอาที่หมดแล้ว
อืม มันกินหมดแล้ว
เอาเอาสีชมพู
เอาสี pink อีกแล้ว เอาเงินมาค่ะ เต็มอ่าโอเคกินให้อร่อยนะคะ
ใจเย็น
โอเค อืมอืม
เอาสีเขียว
เอาสีเขียวสี green
จริงจริง
โอเค เอาไปเอาเงินมาค่ะ
นี่
เงินโอเคค่ะ
นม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 
อืมยำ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  อืมมันฟินจังเลย
เอาพิมพ์
เอาสี pink อีกแล้ว อืมอ่า
จานิน
อืม จ่ายเงินก่อนมาจ่ายเงินจ่ายเงินจ่ายเงินคุณแม่คุณแม่ค้าด้วย
นมนมนม
อืมอืมอืม
น มนม